มุกหมวยนะคะ วันนี้มาทำ Pick a Card ที่ เป็นหัวข้อยอดฮิตนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย เดี๋ยวก่อน เราไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอก นะคะ แต่ว่าทุก คนที่ ศาสตร์นี้นะคะ คนที่ทำศาสตร์นี้เขาส่วนมากก็จะเล่นกัน นะคะ แล้วมันก็เป็นการเช็คพลังงานนะคะ ซึ่ง มันก็มีเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะ มันไม่ได้กำหนดว่า ดูได้ปีละครั้ง มันดูได้ทุกวันนะคะ ก็เป็นพลังงาน energy ของคนสำหรับคนที่คน มีคู่ มีแฟน มีคนคิดถึง มีคนดิว มีคน อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณจะมาดูเล่นขำๆก็ได้แอบชอบ อยากรู้ว่าพลังงานของเขาน่ะ ตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ เขาคิดยังไงนะคะ ได้นะ วันนี้ให้จุใจไปเลย3เด็กนะคะ3เด็ก เอ้ย4เด็กค่ะ4เด็กโทษที นะ จะเห็นหน้าไพ่หรือเห็นหน้าหมอดี แต่โต๊ะมันแคบนะคะ บอกเลย นะ อ่ะ นะคะ ก็ เอาเป็นเห็นหน้าหมอไปก่อนนะคะพลางๆก็มี ให้เลือก4เด็กด้วยกันนะคะ เด็กที่1เดินเข้าเดินออก
ร้าน ทำหมู
นี่เด็กที่2นะคะ อ่ะวันนี้เด็กที่3นะคะ เด็กที่3อันนี้เด็กที่4นะคะ เด็กที่4มาดูกันนะ เด็กที่2คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือเปล่านะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ The Star Knight of Pentacles นะคะ The Moon กลับหัว เขาอาจจะมองว่าตอนนี้คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีนะ หรือว่ามีชื่อเสียง หรืออาจจะทำงานที่มันโดดเด่นนะคะ มีคนรู้จัก นะคะ ในสายงานที่คุณทำ Knight of Pentacles นะคะ คุณอาจจะเป็นคนบุคลิกลักษณะเป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็The Moon เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความคิดวิตกกังวลบ้างนะคะ อาจจะเป็นคนที่กังวลอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนลักษณะนิ่งๆ นี่คือความคิดที่เขามองคุณนะ เอามาดูว่าเขามองคุณยังไงอีกต่อไปนะคะ Three of Swords สามดาบ The Empress นะคะเขามองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ด้านความรักที่ไม่ค่อยดีมาก่อนนะ The Empress อาจจะเป็นคุณพ่อเดี่ยวคุณแม่เดี่ยวนะ แล้ว เกิดการหักหลังทางด้านความรักเกิดขึ้นนะคะ ในอดีตนะเขามองแล้วทำให้ปัจจุบันนี้ คุณต้องโสดนะ แล้วก็อาจจะ แต่คุณเป็นคนที่ Five of Pentacle มัน Reverse คุณเป็นคนที่ ไม่หันกลับไปมองอดีตนะ แล้วก็ไม่คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คุณเป็นคนที่ ถ้าฉัน move แล้วคือ move เลยนะคะ เขามองว่าคุณค่อนข้างเด็ดขาดนะ ในการตัดสินใจนะคะ กับเรื่องราว คุณไม่ยึดติดกับเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอสองใบค่ะ วิ ขอสามใบค่ะ